หากมีใคร คนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้า บอกความจริง ฝากไป ของใจใครคนหนึ่ง คอยคะนึงรำพึงแต่เธอ หากไปดี มีรัก รักจงมั่นคงแน่นอน หากใครคอน จากลา น้ำตาเธอคงล้นเอ่อ บอกความจริง เถิดนะ ฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเจอละเมอเมื่อหา หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้น ฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอไม่ห่าง จดจำคำ คำนี้ ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากไป ไม่คลายดวงใจให้วัน จะรอคอย แต่เธอรักเธอ เธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา หากวันนี้ เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้น ฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอไม่ห่าง จดจำคำ คำนี้ ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากไป มิคลายดวงใจให้วัน เจ้ารอคอย แต่เธอรักเธอ เธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา